สวัสดีจ้า แม่สินจ้า แม่สินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ประจำวันที่ ยี่สิบหก เดือนมีนาคม ปี สองห้าหกสี่ ราคาทองคำสปอตในช่วงกลางวันเคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า ดอลลาร์ ในขณะที่สกุลเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงเล็กน้อยซึ่งช่วยหนุนทองคำเล็กน้อยนอกจากนี้นะคะช่วงเช้าเกาหลีเหนือได้ยิงขีปนาวุธซึ่งถูกยิงจากพื้นที่ชายฝั่งตะวันออกของเกาหลีเหนือนั้นอาจจะตกลงพื้นที่รอบนอกและเขตเศรษฐกิจของพิเศษของญี่ปุ่นโดยยังไม่ทราบแน่ชัดและกำลังหาข้อมูลรวบรวมดังกล่าว อย่างไรก็ตามนะคะยังคงมีความวิตกกังวลการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกที่สามในยุโรปซึ่งฉุดให้เงินยูโรนะคะอ่อนค่าลงเมื่อเทียบดอลลาร์ส่งผลให้ดอลลาร์นะคะยังเคลื่อนไหวใกล้บริเวณระดับสูงสุดในรอบ สี่ เดือนทั้งนี้นะคะประธานาธิบดีโจไบเดนจะพิจารณามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจฉบับใหม่สูงถึง สาม ล้านล้านดอลลาร์ซึ่งส่วนใหญ่นะคะเป็นการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานทำให้มีแรงซื้อสกุลเงินดอลลาร์มากขึ้น กดดันช่วงบวกของราคาทองคำ ฮั่วเซ่งเฮงวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำสปอตคาดจะเคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ โดยจะมีแนวรับแรกนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ หากหลุดลงไปได้นะคะจะมีแนวรับถัดไปอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ ด้านแนวต้านนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ หากสามารถผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ส่วนโกออนไลน์นะคะจะมีแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ และแนวต้านนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนี้นะคะจากฮั่วเซ่งเฮงมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ ยี่สิบหก เดือนมีนาคม ปี สองห้าหกสี่ อ้างอิงราคาของวันที่ ยี่สิบห้า นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำเพียง สอง ครั้ง ราคาครั้งที่สอง เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบหก เดือนมีนาคม ปี สองห้าหกสี่ ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ขายออก สองหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาท แปดสิบสี่ สตางค์ ขายออก สองหมื่นหกพันห้าสิบ บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ ยี่สิบห้า เดือนมีนาคม ปี สองห้าหกสี่ ซึ่งเป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นนะคะและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบหก เดือนมีนาคม ปี สองห้าหกสี่ สรุปรวมนะคะของวันที่ ยี่สิบห้า ราคาเป็นบวกไปที่ หนึ่งร้อย บาท แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดเช้านี้นะคะ ราคาจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะ กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวัน ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ